สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่ในช่องของบ่าวชัยภูมิ OFFICIAL นะครับผม วันนี้ครับ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การทำงานในสวนกล้วยนะครับ สวนกล้วยแห่งนี้อยู่ในประเทศอิสราเอลนะครับผมได้มาทำงานที่นี่นะครับ บางคนอยากจะรู้ว่าการทำงานในสวนกล้วยนั้นหนักไหมนะครับ แล้วก็ทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ชมกันครับว่าทำอะไรบ้างนะครับ ในงานในสวนกล้วยนะครับ โดยจะเอาประสบการณ์การทำงานของผมเองก็แล้วกันนะครับ ว่าทำอะไรบ้างนะครับ ผม งานในวันนี้ครับก็คือ การหมายสีครับ ผมจะเริ่มไล่ step จากง่ายๆไปก่อนก็แล้วกันนะครับ step แรกเลยก็คือการหมายสีกล้วยนี่แหละครับ บางท่านอาจจะงงหรือสงสัยครับ ว่าการหมายสีกล้วยคืออะไรนะครับ การหมายสีกล้วยนะครับ ก็คือการทำรุ่นกล้วยนี่แหละครับ ก็คือเครือไหนครับมันออกก่อนนะครับ แล้วก็ทำการผูกครับ ผูกด้วยริบบิ้นนะครับ นี่คือริบบิ้นเขียวอย่างนี้ครับ เป็นการผูกริบบิ้นไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นริบบิ้นดำนะครับ เป็นแบบนี้ก็คือริบบิ้นขาวครับ ทั้งดำทั้งขาวทั้งเขียวนี่ครับ มันจะออกมาคนละรุ่นกันนะครับ อย่างเช่นที่ผมทำอย่างนี้คือสีเขียวนะครับ สีเขียวออกก่อนนะครับ สีเขียวออกก่อน แล้วก็ทำการหมายสีเขียว เดี๋ยวประมาณสัก2 อาทิตย์ครับ เราก็มาหมายรุ่นต่อไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีครับ เป็นสีขาวอย่างเงี้ยครับ รุ่นต่อมาเป็นสีขาวนะครับ แต่รุ่นไล่จากสีขาวไปก็เป็นสีดำครับ ห่างกันประมาณ2 อาทิตย์ครับ หรือประมาณครึ่งเดือนครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะทำการหมายนะครับเนี่ยครับ แล้วที่ผมจะมาหมายวันนี้ก็คือเป็นสีแดงครับ นี่ครับ เป็นเทปแดงครับนี่คือรุ่นผมที่จะทำต่อไปนี้ครับผม และนี่ก็คือด้านในครับ เราก็มามองหากล้วยครับ กล้วยที่มันเป็นปีครับนี่ครับ เพิ่งจะออกใหม่นะครับ เราก็ทำการหมายนะครับ โดยการผูกสีแดงลงไปนะครับ แล้วเราก็ทำการกดครับ กดตัวเลขครับ นี่ครับ เป็นตัวนับนะครับ กดแล้วครับ กดนับไปครับนี่ครับ เป็นการเช็คยอดกล้วยนะครับว่า สีเนี้ยมีทั้งหมดกี่ต้นนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ แล้วก็จะเดินหาไปเรื่อยอย่างนี้ครับ ก็มองหาไปเรื่อยครับ แต่ละแถวเราก็ต้องเดินเป็นแถวไปอย่างนี้ครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราทำถึงไหนแล้วนะครับ ก็มองหาไปเรื่อยๆครับเนี่ย นี่ครับนี่ต้นนี้ครับ ต้นนี้คือยังไม่ได้หมายนะครับนี่เพิ่งออกใหม่ นะครับเพราะว่ายังไม่มีสีครับ แล้วก็ต้องทำการผูกครับ นี่ครับผูกเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ทำการกดครับ กดนับเลขนะครับนี่ครับ ครับนี่ครับ แล้วก็มองหาต่อไปครับ นี่ครับ ต้นนี้ครับนี่ นะครับนี่ และนี่ครับนี่ต้นนึงครับนี่ก็ยังไม่ได้หมายนะครับ แล้วก็หมายต่อไป นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ กล้วยครับก็คือตัดแต่งครับ มันเยอะเกินไปครับก็ตัดออก เหลือประมาณ9หวีครับนี่ ตัดทิ้งหมดเลยครับนี่ กองเต็มเลยครับ ก็เดินหาต่อไปอีกครับหาไปเรื่อยๆครับ นี่ครับคือวิธีการหมายสีกล้วยนะครับหรือการทำรุ่นกล้วยครับ อันนี้ครับคือหมายไปแล้วสีดำนะครับ สีดำก่อนสีแดงนะครับ นี่คือเครือที่มันออกก่อน เป็นสีดำนะครับ นี่ออกแล้วครับยังไม่แต่งแล้วก็ต้องตัดแต่งกล้วยครับ ตัดทิ้งเลยครับ ใหญ่ๆครับตัดทิ้งออกให้หมดครับเหลือ9หวีพอครับ นี่เป็นไงครับนี่ น่าเสียดายครับนี่กองเต็มเลยครับนี่ อายะครับ เราก็จะทำแบบนี้ครับไปเรื่อยๆครับจนหมดสวนนะครับ ทำเป็นรุ่นนะครับ แล้วก็ประมาณอีกสัก2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์ครับแล้วก็มาทำรุ่นต่อไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับงาน ในสวนกล้วยครับนี่คือแค่ step แรกครับ step เบาๆครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับจะเป็น step ที่2นะครับก็คือการ มัดคอกล้วยนะครับ การผูกคอกล้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมตัวอย่างครับ นี่แหละครับนี่ การผูกคอกล้วยครับ ผูกใส่สลิงไว้นะครับเพื่อไม่ให้กล้วยมันล้มครับ ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีหมายสีกล้วยนะครับ หรือการทำรุ่นกล้วยนะครับ นี่คือ step แรกนะครับ ในการทำงานในสวนกล้วยนะครับ อันนี้เอาแค่เบาๆไว้ก่อนครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม ช่องบ่าวชัยภูมิ Official ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวชัยภูมิครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ